พระกรุหน้านกฮูก กรุวัดชายทุ่ง จังหวัดสุพรรณบุรี ปี 2369 เนื้อชินตะกั่วปรอทขาวๆ พระสวยมาก ปรอทขาวๆ แห้งๆ มีจารทั่วทั้งองค์ จารเก่าสุดขลัง วัดชายทุ่งเป็นวัดที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยชาวไทยเชื้อสายลาวเวียงจันทน์ ซึ่งอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในราวปีพ.ศ. 2369 ถึง 2370 กล่าวกันว่าชาวเวียงจันทน์ที่อพยพมานั้น มีพระภิกษุร่วมขบวนมาด้วย คือหลวงพ่ออุโมงค์ บางคนเรียกว่าหลวงพ่อองค์มง หรือหลวงพ่อองค์มุง และอีกท่านหนึ่งคือหลวงพ่อสุข ร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมาตรงบริเวณบ้านโคกหม้อ ปัจจุบันคืออำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากสร้างวัดแล้ว จึงสร้างพระพิมพ์บรรจุในเจดีย์เป็นพระเครื่องเนื้อชินตะกั่วและเนื้อว่าน มีสองพิมพ์คือ พิมพ์หน้านกฮูกเสียนแหลม และพิมพ์หน้านกฮูกเสียนโล้น ขณะนำพระบรรจุในองค์เจดีย์นั้น ชาวบ้านโคกหม้อได้นำศาสตราวุธต่างๆ อาทิเช่น ปืนดาบศิลา หอก ดาบ หลาว แหลน ซึ่งใช้เป็นอาวุธในศึกสงครามที่ผ่านมา รวมทั้งตะกรุดและพระเครื่องบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ฝังเข้าไปด้วย พระหน้านกฮูกกรุวัดชายทุ่ง แตกกรุเมื่อปี 2496 โดยมีฝรั่งกับชาวบ้านคนไทยในละแวกนั้น ไปดักยิงนกพิราบที่เกาะองค์เจดีย์ ในขณะที่เหนี่ยวไกปืนนั้น ปรากฏว่ากระสุนขัดลำกล้อง กระสุนด้านเสียงดังแชะ จึงลองยิงอีกหลายครั้ง ผลปรากฏเหมือนเช่นเดิม และได้ลองหันไปยิงที่อื่น ปรากฏว่ายิงออกทุกลูก ชาวบ้านจึงลือกันว่าเจดีย์องค์นี้เฮี้ยนมาก เมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปจนถึงนักขุดพระ จึงแห่กันมาที่เจดีย์วัดชายทุ่ง ลงมือขุดเจาะเจดีย์เพื่อหาสมบัติ พระบูชาและพระพิมพ์ในกรุ เพราะเชื่อกันว่าที่ฝรั่งยิงปืนไม่ออกนั้น อาจมีของดี ของขลัง และของวิเศษอยู่ข้างใน หลังจากขุดเจาะถึงข้างในแล้ว ก็พบอาวุธต่างๆ บรรจุรวมกับพระบูชาและพระพิมพ์เนื้อว่านและเนื้อชิน แต่ไม่มีพระพิมพ์เนื้อผง พระพิมพ์ในกรุนี้ต่อมาวงการพระเรียกว่าพระหน้านกฮูก มีด้วยกันสองพิมพ์คือ พระพิมพ์หน้านกฮูก เป็นพระนั่งขัดสมาธิราบปางสมาธิ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์จำลององค์พระสงฆ์ ซึ่งคนจำนวนหนึ่งเชื่อว่าเป็นหลวงพ่อเนียมวัดน้อย มีพระพักตร์กลม พระเนตรกลม เศียรโล้นคล้ายนกฮูก มีทั้งเนื้อชินและเนื้อว่าน แต่ด้วยถูกเก็บไว้ในกรุเป็นเวลานานนับร้อยปี จึงทำให้เนื้อพระเกิดการผุกร่อน และมีสนิมคราบไขขึ้นโดยทั่วไป พระพิมพ์เศียรโล้น เป็นพระนั่งปางสมาธิเพชร ลำพระองค์ต้อ มีพระพักตร์กลม พระเนตรยาว พระนาสิกใหญ่ พระกรรกลาง และพระเศียรโล้น เนื้อตะกั่วสนิมแดง นอกจากนี้ยังมีพระนั่งสมาธิอีกหลายพิมพ์ ทั้งแบบเต็มองค์ มีปีกสองข้าง พิมพ์เล็บมือ แบบตัดข้างทั้งสี่มุม หรือห้ามุม ทรงสามเหลี่ยมและปลายแหลม เนื้อพระมีทั้งแบบชินตะกั่วผสมปรอท เนื้อชินตะกั่วจะมีคราบสนิมไขขาวขึ้นอยู่ทั่วไป ส่วนพระเนื้อว่านจะมีเนื้อแห้งแน่น บางองค์เกิดการหดตัวของว่าน ทำให้ผิวของพระขรุขระ พระกรุวัดชายทุ่งมีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมอย่างมาก เด่นทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย และเมตตามหานิยม องค์นี้เป็นพระหน้านกฮูกพิมพ์เศียรโล้น กรุวัดชายทุ่ง พระสวยสมบูรณ์ คมชัดมาก มีรอยจารอักขระทั้งองค์ รอบองค์พระและฐานองค์พระ พระสวยมากๆ และเริ่มหายากมากแล้วนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ